สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือระดับเริ่มต้น ในราคาที่เบาๆ แต่สเปคนี่ถือว่าจัดหนักเหมือนกัน เบาจริง เพราะว่าราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ นั่นก็คือ infinix hot สิบ play นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะครับ เรื่องแรก ดีไซน์ infinix hot สิบ play มาพร้อมกับฝาหลังที่ดูเรียบหรู สัมผัสมันนะครับ อาจจะลื่นง่ายนิดนึงเหมือนกัน หยิบจับได้ค่อนข้างโอเค หน้าจอของเขาเนี่ยใหญ่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยครับ ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี plus ดีไซน์ของหน้าจอเป็น dot notch นะครับ เป็นการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้ด้านบนของหน้าจอ โดยรวมก็สวยดีสมราคาของเขา ในส่วนของตำแหน่งรอบตัวเครื่องเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นตำแหน่งการวางกล้องหน้าพร้อมกับลำโพงสนทนานะครับ มาที่ด้านขวาของตัวเครื่องจะเป็นปุ่ม Volume เพิ่มลดเสียง แล้วก็ตัวปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่อง มาที่ด้านล่างนะครับ จะเป็นไมค์ตัดเสียงหนึ่งตัว พร้อมพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรูฟัง สามจุดห้า มิลด้วย จากนั้นมาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องถาดใส่ซิม ซึ่งสามารถใส่ได้ น่าจะทั้งสองซิมและหนึ่ง Micro เอส ดี card นะครับ มาที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ จะเป็นตำแหน่งการวางกล้องนะครับ นี่ มีกล้องมาสองตัวนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลชหนึ่งดวง พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ ตรงนี้คือโดยรวมของตัว Infinix ที่เราได้มาในรุ่นนี้นะครับ นี่ด้านหลังค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ
เรื่องที่สอง การใช้งาน infinix hot สิบ play มาพร้อมกับรุ่น Ram สอง กิก แล้วก็ สี่ กิก ตามรุ่นแล้วก็ราคาของเขา โดยความจำก็เช่นเดียวกันคือ สามสิบสอง และ หกสิบสี่ กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card หรือหน่วยความจำเสริมได้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก เลยทีเดียว โดยรุ่นที่เราได้มารีวิวคือรุ่น Ram สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ นะครับ และไฮไลท์ของรุ่นนี้เขาก็คือแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าใช้งานกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยครับ เขาเคลมว่าสามารถเล่นเกมได้ต่อเนื่องนะครับ ยาวนานถึง สิบสามจุดแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ และในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ เขาให้กล้องหลังมา สอง ตัวโดยเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลมาพร้อมกับ เอ ไอ Lens ในส่วนของกล้องหน้าให้มา หนึ่ง ตัวความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของลำโพงมีมาให้ หนึ่ง ตัวนะครับ จะอยู่บริเวณด้านบนตรงลำโพงสนทนานั่นเอง ส่วนคุณภาพเสียงนั้นเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
เรามาลองในเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับ จากที่ลองทดสอบเกมมาก่อนนะเนี่ย เหมือนลำโพงมันจะอยู่บริเวณ อันนี้อันเดียวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน โฆษณา อ๋อ ลำโพง อยู่ตรงข้างบนอันเดียวนะครับ ด้านท้ายอ่ะไม่มีเสียงเลย เสียงอยู่นี้อย่างเดียว คุณภาพก็ มิติไม่ค่อยเยอะนะครับ สมราคาเขาเลยแหละ ราคาประมาณ สองพัน ปลายๆ สามพัน ต้นๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็สมราคาเขาเรียกได้ว่าพอใช้ได้แหละครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ในเรื่องของเสียงนะ
เรื่องที่สาม กล้อง จากที่ลองถ่ายโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้โอเค โดยเฉพาะกล้องหน้าจากที่สังเกตก็คือรูปบุคคลจะค่อนข้างคมชัดและดูดี อาจจะมีติในเรื่องของระยะกล้องนะครับ ในส่วนของกล้องหลังและกล้องหน้าเนี่ยแหละ ระยะกล้องเขาค่อนข้างแคบครับ เวลาเรายื่นมือไปเนี่ย มันก็เก็บรายละเอียดไม่ค่อยครบนะครับ อาจจะต้องเอื้อมไปสุดหน่อยสำหรับเซลฟี่ หรือใครจะถ่ายภาพตึกภาพวิวก็ต้องถอยหลังมาไกลหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ภาพแบบครบๆในเรื่องของระยะเลนส์กล้อง ส่วนคุณภาพภาพเป็นไงไปรับชมกันครับ
การทดสอบกล้องถ่ายวิดีโอของตัว infinix Hot สิบ ของเรานะครับ อืม ถ่ายไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระยะของเขาก็จะประมาณนี้เนาะ อืม ประมาณนี้ครับ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน สอบกล้องหน้าของตัว infinix Hot สิบ นะครับ ถ่ายไปเดินไปก็จะประมาณนี้ ระยะของเขาประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการทดสอบในเรื่องของเสียงก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวอย่างการถ่ายวิดีโอ ปรับแสงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับกล้องของเขา
เรื่องที่สี่ การเล่นเกม ผมได้ลองเอาโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ไปเล่นเกมยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire ส่วนประสบการณ์ในการเล่นเกมเป็นไง ไปรับชมกันเลย
มาทดสอบเกมยอดนิยมอย่าง อาร์ โอ วี กันนะครับ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เวลาเรา control นะครับ ทำได้ดี เฮ้ย ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย ดีกว่าที่คิดอยู่พอสมควร ก็คือแบบ เฮ้ย รู้สึกเหมือนแบบว่าเอามาเล่นได้ดีอยู่นะนะครับ การ control ค่อนข้างโอเคนะครับ ยิ่งถ้าสัญญาณเน็ตเราดีเนี่ย ถือว่าแบบแจ่มเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย เข้ามาแล้ว อืม Good job โดยรวมถือว่าค่อนข้างเล่นได้โอเคนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี นะ ต่อกันที่เกมโดดร่มอย่าง Free Fire กันบ้างนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีงบไม่สูงนะ อยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องแรกนะครับสำหรับน้องๆมัธยมแล้วกัน ซึ่งอยากจะเอามาเล่นเกมได้บ้างด้วย คราวนี้เราก็เลยอยากจะลองเอารุ่นนี้เนี่ยครับมาลอง test การเล่นเกมโดดร่มให้ดูว่า เออ ถ้าเราเอามาเล่นแล้วเนี่ย มันพอเล่นได้ไหมนะครับ มาเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมกำลังหาทางลงอยู่นะ เรียบร้อยนะครับ พอโดดร่มมาแล้วรูปแบบการบังคับค่อนข้างโอเคนะ หันซ้ายหันขวาก็ถือว่าติดมือได้ดีนะครับ แบบว่า หืม นี่มือถือ สองพัน ต้นๆหรอ อะไรอย่างงี้ สองพัน ปลายๆหรอ เดี๋ยวนะ ผมลองเทสนิดนึง ในเรื่องของการเล็งยิงหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะลองดูก่อน อ่า เจ๋งเลยนะครับ เฮ้ย ภาพค่อนข้างโอเคนะ รู้สึกชอบนะครับ แตกต่าง ผิดไปจากที่คิดอยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องการซูมก็ค่อนข้างโอเค นิ่งอยู่นะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันตามมืออยู่นะครับ เวลาเราซูมหรือเวลาเราเล่นเล็งยิงอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ เฮ้ย ไม่ผิดหวังนะ มาดูคนนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยผมลองดู
นี่เป็นไง เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเล่นโอเคอะโอเคเลยนะครับ เอามาเล่นเกมนี้ก็ได้นะ Free Fire นะครับ มาสรุปสุดท้ายกันดีกว่าจากที่ได้ลองนำโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาใช้งานสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนตัวถือว่าชอบในเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง หกจุดแปดสอง นิ้ว เวลาใช้งานทั่วไปดู YouTube ถือว่าสบายตาใหญ่ดี ผู้ใหญ่ใช้งานได้โอเคนะครับสำหรับใครที่สายตาสั้น ด้วยความที่หน้าจอเขาใหญ่การใช้งานหรือประสบการณ์ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน แต่ก็ยังมีข้อสังเกตอยู่นะครับสำหรับใครที่จะเอาโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาใช้งานนะ อันแรกคืออาจจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งลำโพงครับด้วยความที่เขาไม่มีลำโพงด้านล่างเหมือนกับโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นเขาใช้ลำโพงสนทนาเป็นลำโพงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะลังเลในเรื่องของอายุการใช้งานหรือเปล่า เพราะเขาใช้ ลำโพงตัวเดียวกันเลยประมาณนั้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ให้พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบเก่าก็คือ Micro ยู เอส บี ซึ่งโทรศัพท์มือถือสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่มีโทรศัพท์มือถือหลายรุ่นแล้วกัน เวลาไปนอกสถานที่นะครับ อาจจะต้องพกสายชาร์จไปสองแบบเลย ทั้ง ยู เอส บี Type C แล้วก็ Micro ยู เอส บี จะไปหยิบยืมเขาก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะเขามีแต่ Type C กันหมดแล้วนะครับ infinix Hot สิบ Play มีจำหน่าย สอง ราคา โดยเราจะให้คะแนนความคุ้มค่าตามในรุ่นของสเปค แล้วก็ราคาของเขาแล้วกันนะครับ มาที่รุ่นเริ่มต้นก่อน เขาให้ แรม มาสองกิก หน่วยความจำ สามสิบสอง ชิปเซ็ตเป็น Helio จี ยี่สิบห้า ในราคาเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนตัวถือว่าทำราคาออกมาค่อนข้างดี แต่สเปคก็ถูกลดทอนออกไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเอามือถือรุ่นนี้มาเล่นในเรื่องของ Facebook ไลน์ YouTube คะแนนความคุ้มค่าของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับสเปคแล้วผมให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ถือว่าเป็นมือถือระดับเริ่มต้นที่ค่อนข้างโอเค เน้นในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่แล้วก็ราคาทำออกมาโอเคนะครับ มาที่อีกโมเดลหนึ่งบ้าง ในเรื่องของ Ram สี่ กิก ROM หกสิบสี่ ชิปเซ็ตเป็น Helio จี สามสิบห้า ในราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสเปคอัพขึ้นมาแล้ว ราคาต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้อยู่ เจ็ดร้อย บาท ในราคาที่สูงขึ้นกับข้อสังเกตที่เราพูดก่อนหน้านี้ในเรื่องของลำโพงที่ให้มาตัวเดียวพอการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี แบบเก่านะครับหักคะแนนไปไปมาๆเนี่ยผมให้คะแนนความคุ้มค่าอยู่ที่ หก เต็ม สิบ คะแนนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสเปคในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราบวกเงินสักเล็กน้อยเราอาจจะได้โทรศัพท์มือถือแบรนด์อื่นหรือรุ่นอื่นที่ค่อนข้างดีกว่าหรือเปล่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล็งรุ่นนี้อยู่และต้องการในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจในราคาเริ่มต้นที่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือการรีวิวทั้งหมดที่เอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือของเพื่อนนะครับและเป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นใครที่ได้มีโอกาสได้ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแบบนี้แล้วคนที่เราต่อไปช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตรีวิวดีแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย